การแยกแยะรูปธรรม นามธรรม รูปขันธ์ นามขันธ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน การพิจารณาแยกแยะว่าอย่างไหนเป็นรูปธรรม อย่างไหนเป็นนามธรรมนั้น มีความสำคัญต่อการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างมาก เพราะการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้น จะต้องมาพิจารณาดูการเกิด การดับของรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้น จนเห็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือเห็นว่ารูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้น เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นั่นเอง ซึ่งการเห็นก็ต้องเห็นสภาวะธรรมเหล่านั้นจริงๆด้วย รูปธรรมคือสิ่งที่แตกสลายย่อยยับไปได้ด้วยความร้อน ซึ่งได้แก่รูปปรมัตถ์ทั้ง ยี่สิบแปด รูป คือ มหาภูตรูปสี่ และอุปาทายรูป ยี่สิบสี่ ล้วนเป็นรูปธรรมทั้งสิ้น ส่วนปรมัตถธรรมอีกสาม ซึ่งได้แก่ จิต เจตสิก และนิพพานนั้นเป็นนามธรรม วิถีจิตทั้ง แปดสิบเก้า แบบอย่างย่อ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แบบอย่างพิสดารนั้นเป็นนามธรรม เจตสิก ห้าสิบสอง ดวงนั้นเป็นนามธรรม นิพพานนั้นเป็นนามธรรม ส่วนการแยกแยะรูปขันธ์กับนามขันธ์จากขันธ์ห้า ซึ่งในขันธ์ห้านั้น รูปขันธ์เป็นรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ เป็นนามขันธ์ ต่อไปมาพิจารณาดูการเกิดขึ้นของรูปธรรม นามธรรม และรูปขันธ์ นามขันธ์กัน รูปธรรมที่เกิดขึ้นจากกรรม เรียกว่ากรรมชรูป รูปธรรมที่เกิดขึ้นจากจิต เรียกว่าจิตตชรูป รูปธรรมที่เกิดขึ้นจากโอชารูป เรียกว่าอาหารชรูป รูปธรรมที่เกิดขึ้นจากอุตุ เรียกว่า อุตุชรูป ในการเกิดรูปธรรมนั้น ถึงแม้ว่าจะมีเรา หรือไม่มีเราก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะรู้ หรือจะไม่รู้ก็ตาม รูปธรรมเหล่านั้นก็เกิดขึ้น ดับไป ตามธรรมชาติของรูปธรรมนั้น ต่อไป การพิจารณาการเกิดขึ้นของรูปขันธ์ ทั้งในปัญจทวารวิถีและในมโนทวารวิถี ในปัญจทวารวิถี การเกิดขึ้นของรูปขันธ์นั้น เกิดขึ้นจากประสาทรูปห้า ไปรับรู้รูปธรรมเจ็ด หรือ วิสยัปรูปเจ็ด ได้แก่ จักขุวิญญาณ ที่ตา ไปรับรู้รูปารมณ์หรือรูปภาพ โสตวิญญาณที่หู ไปรับรู้สัทธารมณ์ หรือเสียง คันธวิญญาณที่จมูก ไปรับรู้คันธารมณ์หรือกลิ่น ชิวหาวิญญาณที่ลิ้น ไปรับรู้ รสารมณ์หรือ รสชาติ และกายวิญญาณ ที่ผิวหนังร่างกาย ไปรับรู้ โผฏฐัพพารมณ์ หรือ ดิน ไฟ และลม ที่กล่าวมานั้นคือ รูปขันธ์ที่เกิดขึ้น ในปัญจทวารวิถี จากประสาทรูปห้า ไปรับรู้ วิสยัปรูปเจ็ดหรือ รูปธรรมเจ็ด ส่วนการเกิดขึ้นของรูปขันธ์ในมโนทวารวิถีนั้น เกิดขึ้นจากมโนทวาราวัชนะจิต ไปรับรู้สุขุมรูปสิบหก ซึ่งเป็นธรรมายตนะ โดยที่มโนทวาราวัชนะจิตทำหน้าที่เป็น มนายตนะภายในคือใจ รับรู้ธรรมายตนะ หรือสุขุมรูปสิบหก ซึ่งทำหน้าที่เป็นอายตนะภายนอก หรือ ธรรมารมณ์ ธรรมายตนะ ส่วนการเกิดขึ้นของนามขันธ์ ในปัญจทวารวิถีนั้น ก็เกิดขึ้นต่อเนื่องจากรูปขันธ์ ซึ่งรูปขันธ์จะเกิดขึ้นก่อนหนึ่งขณะจิต จากนั้นก็จะเกิดเกิดนามขันธ์ตามมา ส่วนการเกิดขึ้นของนามขันธ์ในมโนทวารวิถี เกิดขึ้นจากมโนทวาราวัชนะจิต ไปรับรู้ธรรมารมณ์ได้แก่ จิต เจตสิก นิพพานและบัญญัติ นั่นคือมโนทวาราวัชนะจิตทำหน้าที่เป็นมนายตนะภายใน ไปรับรู้ธรรมารมณ์ธรรมายตนะ ซึ่งเป็น อายตนะภายนอก ได้แก่ จิต เจตสิก นิพพานและบัญญัติ เจตสิกคือมโนธาตุสาม มี เวทนา สัญญา และสังขาร ที่กล่าวมานั่นคือการเกิดขึ้นของ รูปขันธ์ นามขันธ์ ทั้งในปัญจทวารวิถีและ มโนทวารวิถี สรุป รูปธรรมหมายถึง รูปปรมัตถ์ยี่สิบแปด นามธรรมหมายถึง จิต เจตสิก นิพพาน และบัญญัติ ขอความสวัสดี จงมีแก่ทุกท่านครับ